สวัสดีครับลาวา พอดีมีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับปรึกษามาว่า น้องหมาเนี่ย ฟันของน้องหมาเนี่ยเป็นหินปูนนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะกำจัดยังไงนะครับ เพราะว่า หลายคนหลายท่านอาจจะเลี้ยงน้องหมาด้วยอาหาร หรือว่าด้วยข้าวมาตลอดนะครับ ไม่เคยที่จะให้เคี้ยว กระดูกนะครับ น้องหมาก็เลยเป็นหินปูนนะครับ วิธีแก้ก็คือ นี่ โครงไก่สดๆนะครับ ดิบๆเลยนะครับ ให้น้องหมารับประทานนะครับ แต่ต้องระวังด้วยนะครับว่าน้องหมาแต่ละตัวเนี่ยอาจจะเคี้ยวกระดูกไม่เป็นนะครับ เราต้องสังเกตพฤติกรรมการกินของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ อาหารสดเนี่ย <coughs> ต้องสะอาดนะครับ ต้องสะอาดต้อง ปลอดภัยด้วย ก็เลือกซื้อได้ที่โลตัสนะครับ สะอาดปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ถ้าตามตลาดเนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำนะครับ ไม่รู้ว่าติดเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อโรคอะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่า ของโลตัสเนี่ย เชื่อมั่นได้แน่นอนนะครับ ขั้นตอนการรับประทานก็ง่ายๆเลยครับ ก็ให้น้องหมากินแบบนี้เลย นะครับ อย่าพยายามไป สับไปหั่นให้เขานะครับ เพราะว่า เวลาเราสับเราหั่นเนี่ยกระดูกเนี่ยมันจะแตกนะครับ แตกเป็นแหลมๆนะครับ ถ้าเราเอามีดไปสับเอาอะไรไปสับเนี่ย แต่ถ้าเขาเคี้ยวเองเนี่ยมันจะ แตกไม่แหลมนะครับ แตกละเอียดนะครับ นี่คือวิธีการกำจัดหินปูนง่ายๆเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้องลาวาตัวเนี้ย อ่าก็รับเลี้ยงมาตอนเขาอายุสองปีกว่าๆนะครับ มาใหม่ๆก็หินปูนเยอะเลยนะครับ ก็ไปปรึกษาคุณหมอ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ในการขูดหินปูนเนี่ยเราก็ใช้วิธีง่ายๆนะครับ ฝึกให้น้องกิน อาหารสดนะครับหรือว่าบาร์ฟนั่นเองนะครับ พอน้องเขากินเป็นเนี่ยก็สังเกตได้ว่าหินปูนที่เขาเคยมีเนี่ยก็ค่อยๆหลุดลอกออกไปหมดเลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ กระดูกห้าม นะครับ ห้ามให้กินกระดูกที่ สุกหรือว่าผ่านความร้อนนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับที่ไปซื้อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนัง หนังที่เอาไว้ให้สุนัขกัดเพื่อขัดฟันนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับ หนังที่เขาฟอกขาวๆม้วนเป็นรูปกระดูกให้น้องแคะนะครับ มันมันจะไม่ย่อยนะครับ น้องหมาจะไม่ย่อยเลยนะครับ กระดูกตัวนั้นแล้วก็ มันอันตรายที่ว่ามันจะมีสารตกค้างในการฟอกขาวด้วยนะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ หรือว่าหู หูหมู หู หูวัวนะครับ ถ้าออกเสียงเพี้ยนต้องขออภัยด้วยนะครับ หูหมู หูวัวนะครับ อันนี้ก็อันตรายนะครับ มันจะไม่ย่อยนะครับ เพราะว่าผ่านกรรมวิธีการตากแห้งแบบ แห้งมากๆเลยนะครับ น้องอาจจะไม่ย่อยแล้วก็ไปติดอยู่ในลำไส้ได้นะครับ อันนี้ต้องฝากเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอแนะนำไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ